กทม.จับมือเครือข่ายมือถือตั้งสายด่วนโควิดเขตเป็นสายตรงถึง 50 สำนักงานเขตเขตละ 20 คู่สายช่วยผู้ป่วยโควิดหลังระบาดหนักขึ้นเรื่อยๆเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ศาลาว่าการกทม.พลตำรวจเอกอัศวิน ขวัญเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดกทม.เปิดเผยว่ากทม.ได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคีเครือข่ายประกอบด้วยเกษตรทรู DTAC AIS และ NT จัดตั้งสายด่วนโควิดเขตเป็นสายตรงถึง 50 สำนักงานเขตเขตละ 20 คู่สายเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยให้เข้าสู่ระบบการดูแลรักษาโดยเร็ว โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งขณะนี้บางเขตที่มีความพร้อมได้เริ่มทยอยให้บริการมาตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 64 และจะดำเนินการให้ครบทั้ง 50 เขตโดยเร็วทั้งนี้เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากผู้ป่วยติดเชื้อผ่านทางสายด่วนโควิดเขต จะมีการประเมินอาการและความพร้อมในการเข้ารับการรักษาตามระดับอาการ หากผู้ป่วยสามารถแยกกักตัวที่บ้าน หรือ Home Isolation HI ได้เจ้าหน้าที่จะแนะนำขั้นตอนในการรับการดูแล หากไม่พร้อมจะดำเนินการรับผู้ป่วยมาพักคอยณศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อ Community Isolation CI โดยจะมีทีมแพทย์พยาบาลประเมินอาการ ให้ยารักษาและส่งต่อเข้ารับการรักษาตามอาการต่อไป ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยให้ผู้ป่วยโควิด-19 เข้าสู่ระบบการรักษาได้เร็วขึ้น อันจะเป็นการลดโอกาสที่ผู้ป่วยจะมีอาการรุนแรงและเสียชีวิตได้ ทั้งนี้ขอให้ผู้ป่วยหรือผู้ที่ดูแลโทรแจ้งเขตพื้นที่ที่พักอาศัยในปัจจุบัน เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถติดต่อประสานความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วต่อไปสำหรับผู้ป่วยที่มีผลตรวจโควิดจากแอนติเจนเทสหรือ RT-PCR สามารถโทรติดต่อสายด่วน 1330 หรือสายด่วนของสำนักงานเขตซึ่งนอกจากการดำเนินการเกี่ยวกับ High CI แล้วยังประสานให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด-19 ในเรื่องอื่นๆด้วยโดยสายที่โทรมาที่เขตจะมีการบันทึกข้อมูลผู้ป่วยไปที่ระบบฐานข้อมูลกลางเพื่อให้สปสช.เป็นผู้แจกจ่ายเคสให้กับทีมที่ต้องเข้าไปประเมินตามลักษณะอาการของผู้ป่วยสำหรับรายที่ต้องเข้าระบบ High และ CI กทม.โดยศูนย์บริการสาธารณสุขทั้ง 69 แห่งจะเป็นผู้ดูแลร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นและคลินิกภาคเอกชนที่เป็นเครือข่าย